ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามในช่องของ JASMINE RICE SOUP ทุกๆท่านเลย นะครับ ก็วันนี้สวัสดีช่วงเย็นๆประมาณ 2 ทุ่มนะครับที่ผม ได้อัดคลิปวิดีโอนี้ นะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่ ผมได้สร้างกลุ่มหนึ่งขึ้นมาใน Facebook นะครับ ก็มีคำถามจากเพื่อนๆในกลุ่มหรือสมาชิกในกลุ่มถามคำถามนี้นะครับเมื่อผมได้มีโอกาสได้โพสต์ ไม่ว่าจะเป็นพวกคำคมหรือแคปชั่นนะครับที่ ติดรูปภาพโจ๊กเพื่อนๆก็น่าจะเห็นไหมครับ เห็นลูกศรสีฟ้าๆไหมที่ผม อันนี้นะครับที่ผมวงไว้นะครับที่ผมวิ่งอยู่ ทั้ง3ภาพนี้นะครับ ก็ผมทุกครั้งนะครับผมก็จะพยายาม โพสต์พวกคำคมแคปชั่นนะครับที่อยู่ในกลุ่ม เพื่อให้กำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แล้วก็ขายโจ๊กอยู่ในกลุ่มนะครับ คนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ นะครับแต่พอดีว่าบังเอิญน่ะผมไปเห็นคำถามนะครับผมไปเห็นคำถามของเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับถาม อย่างที่ผมเอามาขึ้นที่รูปภาพหน้าจอนี้เลยนะครับรูปโจ๊กสวยมากเลยค่ะขออนุญาตเอารูปไปทำป้ายติดร้าน นะคะ คือวันนี้ผมอ่าน มีโอกาสได้อ่านแล้วก็ได้เห็นคำถามเนี่ย นะครับผมก็เลยอยากจะ เอาประสบการณ์ตรงนะครับมาจากร้านเนี่ยมาแชร์แบบหรือมาพูดในคลิปนี้ให้เป็นความรู้ดีกว่านะครับผมรู้สึกว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ แต่คำถามเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ผมเชื่อว่า ถ้าผมเอาคำถามนี้หยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์หรืออาจจะมีความรู้ให้กับเพื่อนๆมือใหม่หรือคนที่กำลังศึกษาอยากทำโจ๊กอยู่นะครับผมก็เลยอยากจะ เอาความรู้ตรงนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำมาแชร์ในวันนี้นะครับเป็นความรู้ เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่ผมเองนะครับ ก็มีโอกาสได้เจอนะแล้วก็เคยผ่านมานะครับเคยผ่านมา ผมก็เลยจะหยิบยกหัวข้อเนี้ยมาแชร์เป็นความรู้ก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอ ออกตัวก่อนนะครับว่าการที่เราจะเอารูปภาพรูปโจ๊ก ต่างๆเนี่ย รูปที่ไม่ใช่ของตัวเองนะ อันนี้ผมจะพูดแบบกูด้นสดเลยนะครับ คือไม่มีสคริปต์ไม่มีการเตรียมอะไรเลยนะครับ ผมก็จะพูดตามประสบการณ์ที่ผมผ่านมาหรือประสบการณ์ตรงหรือประสบการณ์ที่ร้านผมเจอมานะครับ เอามาแชร์กันนะครับ อาจจะไม่ได้เตรียมหน่อย อาจจะพูด สับไปสับมาหรือวนไปวนมานะครับ ก็เพื่อนๆค่อยๆตั้งใจฟังนะครับ ผมเชื่อว่ามันอาจจะ <laughs> ถ้าฟังไปเรื่อยๆก็อาจจะได้ความรู้นะครับ ผมอาจจะพูดวนนิดหน่อยก็ขออภัย นะครับ รูปโจ๊กนะครับ รูปโจ๊กที่หลายๆท่านที่เปิดร้านเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมเห็นก็คือส่วนใหญ่จะเอารูปจากอินเทอร์เน็ต นะครับ หรือเอารูปจาก ของคนอื่นเนี่ย เอามา ติดป้ายร้านบ้างนะครับ เอามาทำเป็นเมนูอาหารบ้างนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่เนี่ยคือ เราไม่สามารถ บังคับกัน หรือว่ากันได้นะครับ เรื่องพวกนี้ แต่สำหรับใครนะครับที่ กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย นะครับ ท่านอย่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เพื่อนๆอย่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่จะเอารูปโจ๊ก ของคนอื่น มาทำเป็นรูปแบบในของตัวเองนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับ ถามว่ามันดีไหม มันสวยไหม มันสวยครับของคนอื่นนะครับ มันสวยจริงนะครับ แต่เราก็อย่าลืมว่า นะครับ ผลดีก็มีนะครับ ผลเสียก็มี ผลดีผลเสียคืออะไร เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ หัวข้อนี้นะครับ ถามว่าผมห่วงไหม ผมก็ไม่ได้ห่วงครับ เพราะว่ามัน คือ เพื่อนๆจะเอาไปใช้เงี้ย คือเอาไปได้นะครับ เอาไปได้ แต่คำถามที่จะเกิดหลังต่อจากเนี้ยนะครับ เมื่อท่านเอารูปโจ๊กเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมจะซูมขึ้นมาอีก ไม่รู้ว่าซูมได้หรือเปล่า อ๋อ ซูมได้ ซูมได้ครับ เนี่ยครับ ครับ เนี่ยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยไปเอารูปโจ๊กของคนอื่นมานะครับ แล้วก็เอามาติดป้ายบ้างใส่เมนูบ้างนะครับ คือเอามาทำให้เป็นของร้านเรานั่นแหละนะครับ คือ โอเคครับ เราได้ภาพสวย แต่คำถามคือเมื่อลูกค้าสั่งมาล่ะครับ แล้วมันไม่ตรงปกอ่ะ ท่านมีคำตอบยังไง นะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย สิ่งที่หัวข้อวันนี้ที่ผมกำลังจะมาบอก เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ หรือคนที่ เปิดร้านโจ๊กอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีรูปแบบนี้เป็นของตัวเอง นะครับ คือถามว่าดีไหม ก็ดีครับ สวยครับ โอเคครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราไปเจอลูกค้าที่เขาเซนซิทีฟในเรื่องนี้ครับ คือถ้าเราไปเจอลูกค้าที่เขาเซนซิทีฟในเรื่องนี้เราจะ ตอบปัญหาตอบคำถามเขาไม่ได้เลยนะครับเพราะเราไปเอารูปของเขามานะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่หรือเป็นมือเก่า ก็แล้วแต่นะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะที่ฟังวิดีโอนี้นะครับคืออยากให้ทุกคนนะครับลองฝึกลองทำครับผมได้นำความรู้เทคนิคต่างๆเนี่ยลงในช่อง YouTube เนี่ยเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับท่านลองเอาไปปรับดูนะครับเอาลองทำดู ครับผมเองนะครับร้านผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับ ซึ่งตัวผมเองหรือตัวร้านผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่พวกผมก็ฝึกครับ ก็ดูของเพื่อนๆที่ ของพี่ๆที่เขาเก่งหรือคนที่เขามีเทคนิคผมก็ดูจากของเขามาเหมือนกันแล้วก็เอามาปรับปรุงเอามาพัฒนาไปให้เป็นของในเวอร์ชั่นของตัวเอง นะครับมันก็จะออกมาได้แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ที่เปิดร้านโจ๊กอยู่หรือกำลังจะเปิดร้านโจ๊กเนี่ยผมอยากให้ท่านนะครับหรืออยากให้ คนที่ฟังคลิปนี้หรือ กำลังคิดอยากจะเปิดร้านโจ๊กเนี่ย ให้ฝึกทำครับผมเองก็ฝึกครับผมเองก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ที่แรกร้านผมเองก็ไม่ได้ ทำให้มันเป๊ะมาตั้งแต่ที่แรกครับ คือพวกผมเองก็ฝึกนะครับฝึกทำฝึกหัดนะครับ ฝึกค้นหาฝึก หาสิ่งที่มันอะไรแปลกๆใหม่ๆครับเราเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ นะครับพวกผมก็ถึงได้มีรูปแบบนี้ ถ้าใครที่ติดตามในช่องของ YouTube ของผมครับก็จะเห็น ภาพโจ๊กนี่เยอะมากใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือผมอยากให้ทุกคนอ่ะที่ฟังคลิปนี้ให้ฝึกครับ ฝึกผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับรูปภาพแบบนี้ท่านจะมีรูปสวยๆเลย นะครับ แต่เราต้องใช้เวลาในการฝึกครับ แน่นอนครับภาพที่สวยงามใครเห็นใครก็อยากได้ครับแต่ไม่มีใครรู้เลยว่ากว่าเราจะฝึกได้ขนาดนี้กว่าเราจะทำได้ขนาดนี้เราต้องผ่านการฝึกมาขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เปิดร้านโจ๊กอยู่นะครับผมแนะนำให้ท่านฝึกนะครับฝึกผมมันไม่ได้ยากครับมันไม่ได้ยาก นะครับเพราะความรู้ผมเทคนิคต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าผมเอาลงในช่อง YouTube ของผมเนี่ยเยอะมาก นะครับอยากให้ทุกคนที่สนใจเรื่องนี้ให้ใส่ใจรายละเอียด นิดนึงนะครับท่านจะได้เทคนิค ถึงคลิปไหนที่ผมอาจจะพูดแบบ บางทีฟังไม่ทันฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยท่านก็พยายามฟังเอาเฉพาะจับเอา เนื้อหาจับเอาสาระเฉพาะที่ท่านจะเอาไปใช้นะครับเพราะบางทีผมเองก็เพิ่ง ฝึกที่จะพูดแบบนี้ครับคือบางทีมันก็ติดขัดนะครับผมเองก็ยอมรับว่าไม่ได้พูดเก่งไม่ได้เป็นแบบนักพูดหรือเป็นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะครับที่เปิดร้านโจ๊กอยู่เนี่ยฝึกทำนะครับ ฝึกตกแต่งฝึกอะไรพวกนี้นะครับ ท่านก็จะได้มีรูปสวยๆแบบนี้นะครับเชื่อว่าถ้าเราพยายามมัน ใครทุกคนก็ทำได้ครับ นะครับ อย่าใช้รูป ของคนอื่นเอามาเป็นร้านของตัวเองเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้าที่เขา พอเขาเห็นรูปสวยปุ๊บเนี่ยลูกค้าเนี่ย เขาก็จะสั่งมาแบบนี้ครับ สั่งตามรูปเลย แล้วพอเราทำออกมาบางทีมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหา นะครับ แต่ถามว่าเป็นอะไรไหมมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรหรอก อันนี้ผมไม่ได้พูดแบบว่าหวงรูปตัวเองนะครับ ผมไม่ได้เคยได้หวงเลยนะครับ แต่ขอแค่แบบว่าให้เครดิต หรือ บอกว่าเอามาจากไหนนั่นแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นธรรมดา ครับแต่ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยถ้า เพื่อนๆฝึกทำเนี่ยท่านก็จะภูมิใจครับผมเชื่อเลยว่าท่านจะภูมิใจ นะครับ ถ้าท่านฝึกทำฝึกแต่งฝึกเนี่ยไปเรื่อยๆครับ เราใช้เวลานานนะครับ กว่าจะได้ออกมาแบบนี้ กว่าจะได้รูปสวยๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองฝึกลองทำครับ แล้วท่านจะมีความภูมิใจในรูปภาพที่ท่านได้ทำและท่านได้ทำด้วยมือของ มือตัวเองนะครับ ด้วยไอเดียของตัวเอง ด้วยความรู้ความสามารถ ของตัวเองด้วยบวกกับไอเดียของคนอื่นด้วยเอามาผสมผสานกันนะครับ ผมเชื่อว่าท่านจะภูมิใจนะครับ คนที่ ยังไม่มีรูปโจ๊กเป็นของตัวเองนะครับ แต่ถ้าท่านฝึก หรือดูตามคลิป หรือจะดูของเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube ก็ได้นะครับ เยอะแยะมากมายเลย นะครับ คนที่เขาเก่งกว่าผมก็มีนะครับ ดูเทคนิคกับเขาได้หรือว่าขอเทคนิคจากเขาก็ได้นะครับ แต่ถ้าไปหาแล้วมันไม่มีหรือมันไม่เจอก็สามารถที่จะมาถามผมก็ได้ นะครับ ความรู้นี่ผมลงไว้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับผม คำถามนี้นะครับ คำถามนี้รูปโจ๊กสวยมากเลยค่ะ ขออนุญาตเอารูปไปทำป้าย ติดที่ร้านนะคะ นะครับ ถ้า เพื่อนๆ จะเอานะครับ จะเอาภาพของผมไปติดที่ร้านก็ได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ แต่ท่านต้องยอมรับให้ได้ว่าถ้าสมมุติว่าเจอลูกค้าที่เขา แบบยังไงอะ คนที่เขาแบบจี้จุดเราจริงๆนะครับ ว่าไม่เห็นตรงปกเลย อะไรเงี้ย คือเราจะมีปัญหา ระยะ ยาวนะครับ อันนี้มันจะเกิดปัญหาได้ แต่ถ้าเขาไม่ถามก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้าสมมุติว่าเราฝึกหัดทำนะครับ ท่านฝึกหรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝึกทำหรือเข้ามาดูในคลิปไปดูย้อนหลังที่ผมลงไว้นะครับ เทคนิคขั้นตอนต่างๆ ท่านก็ลองไปทำตาม ท่านก็จะได้แบบนี้นะครับ ฝึกนะครับ เราต้องฝึกนะครับ ทุกคนไม่ได้เก่งนะครับ แต่ทุกอย่างถูกล้วน มาจากการฝึกทั้งนั้นนะครับ ฝึกทำ ฝึกทำทุกวัน ฝึกทำบ่อยๆครับ ท่านก็จะได้แบบนี้นะครับ 1 ภาพนี้ อันนี้ก็จะเป็นไข่เค็ม ขออภัย ไข่เยี่ยวม้า ไข่ออนเซ็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่สีฟองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่สามกษัตริย์ ผมก็ตั้งชื่อ นะครับ ท่านก็จะได้แบบนี้แน่นอนนะครับ ถ้า ถ้าฝึกนะครับถ้าฝึกเราต้องฝึกครับแล้วท่านจะภูมิใจนะครับผมก็ภูมิใจนะครับทุกภาพเลยผมดูแล้วผมก็ยิ้มนะครับ เพราะว่าเราทำด้วยฝีมือเราเองเราจะภูมิใจครับถ้าใครที่ยังไม่มีรูปเป็นของตัวเองนะครับผมแนะนำให้ฝึกนะครับฝึกเทคนิค ความรู้ดีๆนะครับเทคนิคต่างๆที่ผมร้านผมเองไม่เคย บอกหรือไม่เคยเปิดเผยผมก็ได้แชร์นะครับ เอาความรู้ประสบการณ์ดีๆมาแชร์ในช่อง YouTube ช่องนี้ นะครับ โอเคนะครับ ฝึกนะครับเพื่อนๆต้องไปฝึก แล้วท่านจะได้รูปภาพที่สวยแน่นอนครับนะครับ ต้อง ฝึกทำหัดทำนะครับ โอเค หลักๆแล้วก็ คำถามนี้นะครับก็ขอบคุณคำถามมากเลยนะครับที่ถามเข้ามาเนี่ยผมก็ได้หยิบยกขึ้นมา ผมก็ได้หยิบยกขึ้นมาเป็น พูดให้มัน มีความรู้สอดแทรกเข้าไปนะครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามมากเลยนะครับที่ถามเข้ามาโอเคหลักๆแล้วนะครับสรุปเลยก็คือว่าถ้าเราจะเอารูปโจ๊กของคนอื่นไปนะครับหรือเอาของผมไปก็ได้นะครับผมไม่ว่านะครับแต่ถ้ามันมีปัญหา ตามมาหรือเราไม่สามารถตอบลูกค้าได้นะครับผลเสียก็จะเกิดอยู่ที่ร้านท่าน นะครับลูกค้าเขาก็จะแน่นอนครับเขาสั่งแบบนี้เขาต้องเห็นอยู่แล้วตอนที่เราเสิร์ฟ ใช่ไหม นะครับก็ถ้าใครที่อยากจะฝึกหัดทำนะครับท่านก็ฝึกตามคลิปนะครับที่ผมได้ เอาลงในช็อตเองต่างๆท่านดูแล้วก็ท่านก็ทำตามได้เลยครับรับรองว่าท่านก็จะได้แบบนี้แหละ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันตรงไหนนะครับก็ พยายามฟังใหม่อีกครั้งก็ได้นะครับผมก็จะพูดอาจจะพูด บางครั้งอาจจะพูดเร็วเกินไปหรือบางครั้งอาจจะ พูดช้าเกินไปนะครับยังไงก็ขออภัยด้วย นะครับ ก็หลักๆแล้ว นะครับก็อยากให้ทุกคน เอาไปลองฝึกลองหัดลองทำนะครับท่านจะได้แบบนี้แน่นอนนะครับผมทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนครับ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่การฝึกครับไม่ได้ผมเองไม่ได้เก่งแม้แต่น้อยเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนมีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้ คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมรู้ผมก็จะ เอาความรู้เอาประสบการณ์ที่ผมมีมาแชร์มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ได้ฟังได้ชมกันเพื่อเป็นความรู้สำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็เพื่อเป็นความรู้สำหรับคนที่ อยากจะเริ่มต้นเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำโจ๊กนะครับแล้วก็ เราก็จะได้มีโอกาสทำผมเองอ่ะก็จะได้มีโอกาสทำคลิป แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ออกไปเรื่อยๆครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ